สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ คันคายชาแนลครับ มาหาเลาะป่าเก็บเห็ดคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ ไปลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิหมานปานใด เห็นแล้วครับ ดอกหนึ่ง เห็ดตะไคร่ครับ โอ้ ตัวนี้บ่แม่นเห็ดตะไคร่พี่น้อง เห็ดปวก อันนี้เห็ดปวกพี่น้อง งามๆ ครับ นี่ครับ ถอนเอาเลยครับ ฮากบ่ยาวครับพี่น้อง เห็ดปวกครับ หามาได้หว่างหั้นหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ พี่น้องครับ เห็ดตะไคร่ดอกน้อยๆ จุ่มๆ สี่จุ่มครับพี่น้อง พู้นอีกจุ่มหนึ่งเห็นบ่ครับ ลุ้นกันเลย เก็บครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกน้อยๆ เพิ่งออกครับ นี่ครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อู้ย หลุดซ้ำ นี่ครับ ดอกบักใหญ่หนึ่งครับ จุ่มๆ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ หมานเห็ดตะไคร่ครับมื้อนี้ มีแต่ดอกจุ่มๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ปาด นี่ครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง พ้อแล้วครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกบานนะครับ นี่ครับ นอนเจาะนำ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดดินพี่น้อง เอาคือเก่า นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดดิน อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกจูมครับ สองสามดอก นี่ดอกหนึ่ง ทางพี้อีกดอกหนึ่งครับ อยู่ในหลืบหิน นี่ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ พ้อแล้วครับ อีกหมู่หนึ่งพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งครับ เป็นหมู่เลยครับ ดอกหนึ่ง อยู่พี้อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ เก็บเนาะพี่น้องเนาะ ดอกกำลังงามๆ จูมก็มี บานก็มี มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง เห็ดกำลังออกครับ ออกหลายพร้อม นี่ครับ เห็ดถ่านยังบ่ทันออกพี่น้อง อยู่นี่เห็ดถ่านเป็นเห็ดถ่านหลวงครับ กับเห็ดหน้าแหล่หลวง ตั้งกล้องถ่ายบ่ได้ดอกเด้อพี่น้อง สั่น ไปลุ้นกันต่อครับ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดดิน เห็ดปวกพี่น้อง สองสามดอก โอ้ย เอายาก ขาดซ้ำ ดอกจูมอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่น้อ นี่ครับ ใบไม้หลาย ขาดก็ขาด เอ้า นี่ครับพี่น้อง เห็ดดินดอกหนึ่ง จูมน้อยๆ ครับพี่น้อง สองสามจูมครับ นี่ครับ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง จูมงามๆ ครับ โอ้ย จูมบานครับ ตั้งกล้องถ่ายบ่ได้ครับ มันสั่นโพด ย่างสิอ้อมเขาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ เห็ดดินดอกหนึ่งพี่น้อง จุ่มๆ ดอกห่างๆ ดอกหนึ่งพี่น้อง เปื่อยแล้ว มันเป็นเชื้อ อันนี้เห็ดละโงกบาน โอ้ เห็ดดิน โอ้ เห็ดตะไคร่ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ดอกจูม เพิ่นกินแล้ว เอ้า เพิ่นกินแล้วก็เอาให้เพิ่นนี่ละ เป็นเชื้อต่อไป ไปลุ้นกันต่อครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง สิเฒ่าแล้ว แต่ดอกก็ยังแข็งอยู่ครับ ดอกจูมอีกดอกหนึ่งพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ ดอกจูม สามดอก ดอกบานดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง กล้องสิสั่นแหน่เด้อครับ เก็บนำถ่ายนำ อีกสามสี่ดอกครับพี่น้อง พู้นครับดอกหนึ่ง อยู่พู้นดอกหนึ่งครับ ดอกจูมนำอีกดอกหนึ่ง เก็บครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ กล้องสั่นแฮง ขอเด้อ นี่ครับ ดอกงามๆ ครับ ลุ้นกันนี่ครับ ยังอีกสองดอก สามดอก อู้ หม่องนี้คือหลายแท้พี่น้อง เบิ่งครับ นี่ครับ พู้นครับ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกน้อยมันครับ แกะเอาคือเก่าครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มาเด้อ มาเก็บเห็ด เห็ดตะไคร่ล้วนๆ เลยพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ จุ่มๆ งามๆ อยู่พี้อีกสามดอกพี่น้อง สี่ดอก ดอกน้อย นี่ครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดดินครับ ดอกงามๆ ครับ พ้ออีกแล้วครับ สามดอกพี่น้อง ดอกกำลังจุ่มๆ งามๆ ครับ โอ้ แตก แตกเดี๋ยวนี้ นี่ครับ ไปลุ้นกันต่อเด้อพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ สองดอก สามดอก ดอกจูมครับพี่น้อง นี่ครับ งามๆ ครับ ดอกจูมดอกน้อย น้อยก็เอาครับ ไปสมกัน ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง สิลงเมือแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ผมนำครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้เนาะครับ สวัสดีครับ